เขาแกบอกเฮ้ย
มันน่าใจหายนะผมว่า
อ้อยลุงเอกจะได้กินไหมวะเนี่ยมันว่านะเขาแกว่างั้นเฮ้ยเขาแกบอกเฮ้ย
มา มันน่าใจหายนะผมว่า
อ้อยลุงเอกจะได้กินไหมวะเนี่ยมันว่านะเขาแกว่างั้นมาอีกทีเฮ้ยเออโอ้โหแล้วมันจะไม่โตกว่าจะตัดมันไม่ล้มหรือว่างั้น
มา มา มาทัก ใช่ครับเพราะเพราะพ่นลงไป
จะโตเนี่ยแบบขนาดร่องกว้างมันยังจะเหมือนจะเหลือดินหน่อยเดียวแล้วน่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
โตดีโตว่าไวแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน อ้อยแปลงที่ป้าพูดถึงตอนนี้มันอายุได้กี่เดือนแล้วครับ?
กี่เดือนวะ
ปลูกวันที่สิบเอ็ดมกรา
11 มกรา
สิบเอ็ดกุมภาสิบเอ็ดมีนาสองเดือนกว่า
กว่าจะ กว่าจะขึ้นอีกแล้วโอ้โหนาน
2 เดือน จ้ะ
โอ้ยนานเท่าแก่ถึงบอกโอ้ยจะได้กินไหมวะเนี่ย จะได้กินไหมวะเนี่ยต้องต้องอีกเที่ยวถ้ามานะเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวให้
จ้ะ
เดี๋ยวให้ฝนตกสักทีแล้วให้ฉีดอีก
ได้จ้ะ
โอ้
นี่ขนาดยังไม่โดนฝนนั่นน่ะ
ฮะไม่โดนฝนสวย
มิดไอ้ตูนกันนะตูนก็ไปมิดเลยตูน
โอ้ นั่นแหละไม่กี่ตูนเลยนะ
ไม่
จ้ะ
ให้น้ำด้วย
ให้น้ำด้วย
ให้น้ำด้วยเนาะ แล้ว เอ่อ มัน มันเขียวดีไหมครับคุณอาครับ?
โอ้โหมันไม่ตกเลยฝนอะ
ไม่เขียวไม่
ข้างทาง
แต่ดี
คือคือฝนไม่ตก
ดีแต่วันน่ะดี
แต่แต่เอาชัวร์เพาเวอร์นี่ฉีดไป
อ๋อฉีดไปสองเที่ยวแล้ว
2 เที่ยวแล้ว
สองเที่ยวแล้วแต่มันป้ามันมีนิดเดียว
มัน อ๋อ มันมีนิดเดียว แต่ส่วนมากจะเป็นอ้อยใช่ไหมจ๊ะป้า?
สองไร่
เออโอ้ย
เนี่ย อยู่ตรงเนี้ยข้างทางเลยบ้านหลังเหลืองไว้หน่อยนะ
ตรงเนี้ยมันน่ะ เออหน่อยเดียว
ได้จ้ะ
มัน
ที่เลย เลยไปหน่อยหนึ่งนี่ อันนี้ปลูกอ้อย ใช่ไหมจ๊ะ
มัน
หรือหรือมัน
มันมันมีสองไร่ติดกระ
มัน
อ๋อ
ลาดยางแต่ฝั่งโน้น
ไอ้นี่มันในเนี่ยอ้อยอยู่หลังบ้านเนี่ย
อ๋อจ้ะ
หลังหลังไอ้เนี่ย เดี๋ยวมาถ้าเขาหลังเอารอบหน้ามา
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้า
จะพาไปดู
จ้ะ
โอ้
ขอบคุณมากเลยจ้ะ
โอ้กอโอ้โหกอดี
กอดีใช่ไหม?
โตดีเขียวปีเลยนะ
โอ้ เขียวปี๋เลย
เออ
งั้นคุณป้าฉีดไอไปกี่รอบคะไอฉีด
เพิ่งรอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียวจะอีกหกแถวก็ไม่สุดไงเฮ้ย
เออ
หกแถวยังฉีดไม่ได้ฉีดหมดยา
อื้อฮือ
อ๋อหมดก่อน
ไม่ใช่หมดไอ้นั่นหมดในที่ที่ทำไว้ไงที่ที่ผสมอะนะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
อ๋อ ก็คือ
จะโตเห็นทาทานตาเลยนะน่ะโอ้โตดี
โอ้โฮ สุดยอดเลยจ้ะคุณป้า
เออเออ ถ้าถ้าว่าดีเดี๋ยวเขาก็ถามว่า
เนาะ
อีกแปลงยังไม่ได้
อะไรฉีดใช่ไหม
จ้ะ
ฉีดเลยยี่ยี่สามไร่ยังไม่ได้ฉีด
ชัวร์เพาเวอร์ พิสูจน์แล้วจากผู้ใช้จริง เห็นผลเร็ว อ้อยแตกกอดี โตไว ได้น้ำหนัก เขียวทน เขียวนาน รีวิวจากผู้ใช้จริงอีกเพียบ ชัวร์เพาเวอร์